แผนที่เกษตรเพื่อการบรหิหารจัดการเชิงรุกหรือ AgriMap อน,นับเป็นตัวช่วยสำคัญที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุงและพัฒนาหลายพื้นที่ดังเช่นพื้นที่จังหวัดสระแก้วซึ่งมีพื้นที่ที่อยู่ในการดูแลของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสอป,ปรกอรกว่า1 2 6 5 3ล้านก้ไร่เมื่อกรมพัฒนาที่ดินซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการแก้ไขปัญหาด้านทรัพยากรดินพบว่าในพื้นที่3อํอำเภอในจังหวัดสระแก้ว อำเภออรัญ,ญประเทศอเภโคกสูงอเภอตาพระยามีพื้นที่ไม่เหมาะสมสําหรับการปลูกข้าวกว่าแสนไร่จึงได้ดําเนินการวางแนวทางและแนะนําในการปรับเปลีย่ยนพื้นที่จากข้าวเป็นการปลูกหญ้าเนเปียและได้ร่วมมือกับกรมปศุสัตว์ในการจัดโครงการโคบานบุรพาเพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูกเกษตรกรจากแผนที่แอคคิวแมปเนะี่ยสามอำเภอเนี่ยฮะมีพื้นที่ไม่เหมาะสมในการปลูกข้าวเนะี่ยหรือพื้นที่เอนะ็นเนี่ย ประมาณ1 0 0 0 0แสนไร่ครับดังนั้นสถานีพัฒนาที่ดินจึงได้นำข้อมูลเนี่ยเข้าไปหาหรือประชุมในคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แบบเบ็ดเสร็จหรือสิงเกิลคอมมานนะครับได้วิเคราะห์ผลผลิตผลตอบแทนรายได้ของข้าวแล้วคณะกรรมการสิงเกิลคอมมานเนี่ยได้วิเคราะห์แล้วผลตอบแทนข้าวไม่คุ้มค่าดังนั้นก็มาดูผแผนที่แอคเค์ พืชไหนเหมาะสมนะฮะแล้วก็เป็นพืชที่ใช้น้ําน้อยก็เป็นพืชอาหารสัตว์คือหญ้าในเปียนะครับทีนี้หญ้าในเปียเนี่ยก็จะมีโอกาสทางด้านราคาด้านรายได้ที่สูงกว่าข้าวโู้สานเพอเดียรร่วมกับพัฒนาที่ดินจังหวัดเนี่ยท่านเลือกเกษตรกรนะครับตามเป้าหมายที่เราจะดําเนินการโครงการนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ของเพลคุ่สูงนี้ก็มีอยู่ประมาณ900กว่าลายนะครับ900กว่าลายซึ่ง900กว่าลายเนี่ยที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ต้องมีเอกสารสิทธิ์ในที่ทำกินอย่างสพกรนศสนศและก็นโฉนดทีนี้กเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยต้องเป็นกเกษตรกรที่ลงทะเบียนเป็นผู้ทำนากับสำนักง,งานกเกษตรจังหวัด ซึ่งจะได้โคลายละ5ตัวแล้วก็ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เนี่ยลายละหไร่าาในสุดใจข่าวสะอาดหนึ่งนิเกษตรกรผู้ปลูกหญ้าอาหารสัตว์กลุ่มโคประนีตตบนหนองม่วงอเภอโคกสูงจังวสระแก้วที่ในอดีตเคยปลูกข้าวและประสบปัญหาผลผลิตไม่ได้ตามต้องการซ้ําร้ายหากปีใดเกิดภัยแล้งอย่างหนักผลผลิตก็จะเสียหายทั้งหมดหลังจากรงพัฒนาที่ดินได้ลงตรวจพื้นที่ จึงแนะนําให้นายสุขใจและเกษตรกรในละแวกใกล้เคียงปลูกหญ้าเนเปียทดแทนการปลูกข้าวเนื่องจากหญ้าเนเปียมีคุณสมบัติทนแรงได้ดีปลูกง่ายและเป็นหญ้าที่มีโปรโตีนสูงเหมาะสมสําหรับการเลี้ยงสัตว์ซึ่งก็ทําให้ในวันนี้เกษตรกรมีไรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทางเกษตรกรได้รวมตัวกันแล้วก็ได้เข้าร่วมกับโครงการโคปนิดก็เห็นว่าพื้นที่นี่สามารถ ปลูกหญ้าและเลี้ยงโคได้ดีและให้ผลตอบแทนและเป็นผลดีกว่าการที่ว่าเกษตรกรทำนาอยู่เหมือนเดิมโดยที่ว่าถึงจะมีปัญหาภาัยแรงแต่ว่าก็สามารถเลี้ยงโคได้ปลูกหญ้าที่ว่าเป็นอาหารพืชได้อย่างเช่นหญ้าในเปียที่มีความทนต่อสภาพแรงสูงและก็ยังสามารถให้ผลผลิตให้กับโคได้ในระดับที่ ดีเท่าที่ควรความแตกต่างที่เห็นได้ชัดก็คือว่าเกษตรกร,กรได้มีกิจกรรมโดยที่ว่าไม่ต้องรอผลผลิตจากการทำนาอย่างเดียวปลูกมันอย่างเดียวเกษตรกร,ก,รก็มีความหวังความหวังที่ว่าเกษตรกร,ะกรจะได้อยู่ได้โดยใช้โคเนี่ยเป็นผลผลิตและผลตอบแทนในระยะที่เรามีความหวังจริงๆไม่ใช่ว่าปลูกข้าวโดยว่ารอฟ้ารอฝน โดยที่ว่ายังไม่รู้เลยว่าจะได้เท่าไร่ความหวังมีมากขึ้นมีแรงใจมากขึ้นมีจิตใจที่ดีขึ้นนะมีความหวังที่มากขึ้นกว่าทํานาเหมือนเดิมทํานาแต่เก่าดีดีกว่าเก่ามากครับอย่างไรก็ตามในปี2560นี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเริ่มดําเนินการปรับเปลี่ยนและตั้งเป้าให้จงังหวัดสระแก้วเป็นจังหวัดนําร่องเพื่อยกให้เป็นเมืองแห่งปศุสัตว์โคบาลบูรพาเนื่องจากมีที่ตั้งและลักษณะพื้นที่อํานวย โดยมีการส่งเสริมให้มีการปลูกหญ้าเนเปียและเลี้ยงปศุสัตว์เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร